สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ วันนี้นะคะ เรามาที่สวนของคุณจันทาค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามว่าอ่าคุณจันทามีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการปลูกไม้พยุงไม้ฮวงหัวลี่ของเราค่ะ
ก็ตอนแรกว่าหาพืชที่จะมาปลูก
ค่ะ
แล้วทีนี้เปิดคลิปไปเจอหงมู่
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยว่าอยากจะปลูก
ค่ะ
ก็เผื่อจะเป็นเศรษฐีในอนาคต
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ได้ปลูกพืชอย่างอื่นไหมคะ
นะคะ
ก็ปลูกพวกผลไม้ปลูกไว้บ้าง แล้วก็เอาไม้พยุงฮวงหัวลี่มาปลูกเพิ่มค่ะ เพราะว่าพื้นที่มีเหลือเยอะ
อ๋อ
อืม
ค่ะ
เพื่อเพื่อเป็นเงินออมในอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เผื่ออนาคตของลูก
อืม
ค่ะ
คุณจันทานี่มีความเชื่อมั่นกับบริษัทของเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็เชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีใบรับรองให้ แล้วก็จะพาขึ้นทะเบียนด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทางบริษัทของเรานะคะ มีการจดทะเบียนเลขแปลงเพาะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็สามารถส่งออกไม้ไปยังต่างประเทศได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยค่ะ ตัวนี้ให้ความเชื่อมั่นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นอกจากปลูกไม้พยุงแล้วนะคะอ่าคุณจันทาได้ปลูกพืชอะไรเสริมขึ้นมาบ้างคะเพื่อเพิ่มผลผลิต
ก็ปลูกปลูกพวกอ่าผลไม้ไว้กิน
อืม
มีเงาะ มีลองกอง
ค่ะ ค่ะ
มีมันเบอรี่ แล้วก็มีอะโวคาโดค่ะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนผสมผสานเนาะไม้ชนิดอื่นด้วย
อืม
แล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่ของเราด้วยนะคะ ตัวนี้ อ่ะ อันนี้ประมาณกี่ปีแล้วนะคะ
สามปีกว่าค่ะ
สามปีกว่า อ่ะ
ค่ะ
อีกหกปีเนาะก็ได้ตัดแล้ว อ่ะ ก็จะได้เป็นเศรษฐีท่านต่อไปนะคะ
<laughs> ในระหว่างเรานะคะ เราก็สามารถปลูกพืชชนิดอื่นเสริมไปด้วยนะคะ เพื่อมีรายได้ค่ะ การดูแลยากไหมคะ คุณทันทา
ก็ไม่ยากค่ะ ปลูกเอาไว้เวลาอ่านั้นเราก็ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ย
อืม
อืม
แล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่มันอ่ายื่นออกมาโผล่ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วใส่ปุ๋ยการดูแลอย่างเงี้ยต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีแมลงมีวัชพืชอะไรที่แบบ
ก็มีมีมั่งเราก็เอายามาพ่น
อ่า
จ้ะ
มียาที่แบบว่าพอจะได้แนะนำอ่าเกษตรกรท่านอื่นไหมคะ
ก็ที่ที่ใช้ก็เป็นยาฆ่าปลวก
ยาฆ่าปลวกอ๋อ
จ้ะที่ฉีดเข้าไป
อืม
ฉีดเข้าไปเลย ยาฆ่าปลวกฉีดเข้าไปเลยที่มันเป็นรูนะคะ
ใช่ ใช่ แต่ว่าก็ก็ก็ฉีดครั้งเดียวแล้วก็ไม่เห็นมารบกวนอีก
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ในในปีไหนคะที่มันเข้ามาเจาะอะค่ะ ที่แมลงเข้ามาเจาะมัน
ปีที่สอง
ปีที่สองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกขั้นตอนแนะนำหนึ่งก็คือทาปูนขาวนะคะ ทาปูนขาวรอบๆต้นเลย ถ้ามีอ่ามีหนอนเนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าปีไหนที่เริ่มเข้าแก่นอย่างเงี้ยค่ะ แมลงมันก็จะลงมาเจาะนะคะเรื่องการดูแลก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะคะ ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมคะ
ใส่ค่ะ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
อ่าปล่อย
เสมอ
สิบห้าสิบห้าเสมอ มีปุ๋ยคอกด้วยไหมคะ
มีก็เป็นพวกเอ่อปุ๋ยชีวภาพ
อ๋อ มีชีวภาพที่ทำทำขึ้นมาเอง
เอ่อเอเวอเรสต์อะไรพวกนี้
อ๋อ ตัวนี้นะคะ อ่ะ รอบๆสวนนะคะ อันนี้ปลูกได้สามปี สามปีครึ่งนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแรกๆของบริษัทเลย ส่วนนี้จะอยู่ที่บ้านห้วยเหียมนะคะ ตำบลหาดคำพี อำเภอปากชม จังหวัดเลยนะคะ ใครที่สะดวกมาเยี่ยมชมสวนนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด สองสามแปด แปดสองแปดแปด ค่ะ
ค่ะ ใครที่อยู่ในแถวละแวกนี้นะคะ อยากมาชมสวนนะคะ ติดต่อคุณ
จันทา
จันทาได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีให้เยี่ยมชม
ยินดีค่ะ ยินดี
ค่ะ ยินดีให้ความรู้แล้วก็ให้เยี่ยมชมสวนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ